Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ วันนี้แกงมัสมั่นให้คุณแม่ย่านะคะ วันนี้เป็นวัน Mother Day ของอังกฤษนะคะ ก็เลยจัดแกงมัสมั่นให้แม่ย่านะจ๊ะ อันนี้ปัดก็ผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดพริกแกงมัสมั่นกับน้ำมันก่อนนะคะ ใส่พริกแกงไม่เยอะนะคะ กลัวนางเผ็ดนะคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ไก่ปัดก็จะทอดก่อนนะคะ ใช้น่องไก่นะคะวันนี้ ทอดพอให้เหลืองนิดนึงสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ มันหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทนะคะ เป็นสูตรของปัดเองนะจ๊ะ <laughs> แกงมัสมั่นนะคะวันนี้ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไปคลุกเลยค่ะเทลงไปคลุกกับพริกแกงนะจ๊ะ แล้วเราค่อยใส่กะทิทีหลังนะคะ อันนี้สูตรปัดเองนะ ใครสูตรใครก็สูตรใครเนาะ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้คืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา <laughs> สามีไม่กินนะคะ ไม่กินแกงเขียวหวาน แต่กินมัสมั่นนะคะ เออ แปลก นางไม่ชอบกินแกงเขียวหวานนะคะ แต่นางกินมัสมั่นค่ะ หอมมาก แล้วเราก็คลุกเสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิเลยค่ะ กะทิต้องเป็นกะทิไทยนะ มันถึงจะอร่อย กะทิชาวเกาะ แล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ ตอนผัดเราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราพอเดือดแล้วเราค่อยปรุงนะคะ ปรุงรสดีน้ำตาล น้ำปลา ปรุงแบบไทยๆ แกงไทยๆ นี่แหละค่ะ แม่ย่าชอบแบบหวานมันนะคะ เดี๋ยวลองทำให้นางกิน เพราะปกติทำแต่แกงเขียวหวาน เดี๋ยวเรามาปรุงรอเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ผักไว้ เดือดแล้วนะคะ ปัดปรุงใส่ผักใส่อะไรแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้กดวิดีโอเนาะ เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้ว เดือดแล้วนะจ๊ะ หม้อนี้ยกให้แม่ย่าค่ะ Mother Day <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ Happy Mother Day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ